สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Sakura XD Channel วันนี้จะมาแจกไอดีกัน เป็นร้านไก่ย่าง ใช่ เดี๋ยวหาร้านไก่ย่างก่อนนะ ที่ผมเซฟไว้เลย นี่เลย นี่เลยนะ จะเป็นร้านไก่ย่าง เขียนว่าร้านไก่ย่างสุดเด็ด เด็ดไหมก็ไม่รู้นะ ลองมาดูกันได้ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนนั่งของลูกค้า นี่เลย และตรงนั้นจะเป็นตู้กระจกและไก่สองตัวที่กำลังย่างอยู่ พร้อมกับไก่อีกสามตัวที่ย่างเสร็จแล้ว และมุมตรงนั้นนะ เป็นมุมนั่งชิลกินอาหาร นี่เลย มีมุมนั่งชิลกินอาหาร เดี๋ยวกินไปเลยนะ นี่เลยนะ จะ ASMR ไก่ดูนะ นี่เลยนะ กินเข้าไปแล้วก็จะซูมเข้าไป นี่เลยนะ จะซูมเข้าไปให้ดู ASMR พอไหม นี่เลย ASMR ไก่ สำหรับ ID ก็ตามนี้เลยนะ มาชมกันได้ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย